เห็นไหมมีไฟเหลืองกระพริบข้างหน้าเป็นสามแยกก็ระวังรถเข้าออกจากทางด้านขวาแล้วเป็นห้างบิ๊กซีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าล้นไปซ้ายนะเพราะซ้ายจะมีรถจอดขวางบ่อยๆนะคะ เนี่ยแหละเกาะเส้นเหลืองให้ได้คนข้ามถนนก็ต้องมองยาวๆนะคะ เนี่ยต้องบอก
เอา
<laughs> ลุงจะมาถืออะไรใหม่ตรงนี้ ชะลอไว้ให้แตะเบรกไว้นะคะหยุดรถลอยเข้าไปเลยค่ะลุงถุงขาดตรงนี้ค่ะลุงอาจจะท้องได้นะถุงลุงขาดแล้วตอนนี้ โอเคเป็นไง อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่คือไทยแลนด์นะคะ
ถุง ถุงข้าว
ถุงขาดไง บอกแล้ว ให้ซื้อแบบกระสอบมาใส่ก็ไม่เชื่อ นี่เห็นไหมคนข้ามถนนรถหนึ่งคันบังมิดเลยค่ะ แถวนี้จะเป็นพม่าซะส่วนใหญ่ในการข้ามนะคะ เนี่ยรถบรรทุกทำไมก็ไฟแวบๆจังเขาเกิดอะไรขึ้นนะคะหรือว่าเขาแค่จะต้องเบี่ยงหลบคันนี้ที่จอดอยู่และคันนั้นเปิดไฟเลี้ยวขวาด้วยเห็นไหมคะกำลังจะเตรียมออกก็ทิ้งห่างเขาไปก่อนดูเชิงเขาอาจจะไม่ได้แค่เตรียมออกนะเขาอาจจะเลี้ยวขวาขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ
อันนี้เราควรไปไหมคะ
ดูนะคะรอเขานิ่งไหมรถมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละแต่เบรกไว้โอเคเราก็หยุดรอก่อน
ไม่ ไป
พอพี่เขาเริ่มออกมาแล้วเราก็ปล่อยเบรกค่ะอ้อมมอเตอร์ไซค์ไปนิดนึงดูซ้ายด้วยนะ
แต่ว่ามอง
พอปัญหาหมดไปแล้ว แล้วก็ชะลอไว้ค่ะรอจนกว่าพี่ก็จะเติมมาถ้าพี่เขาขยับเราก็ขยับด้วยแต่ให้เสมอท้ายเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยสนุกไหมสนุกดิ นี่แค่เสี้ยวหนึ่งของการเริ่มต้นที่เราจะขับรถไปตลอดชีวิตนี้ค่ะ และอีก4 ปีหลังจากนี้มันจะเดือดมากๆ แทบจะฆ่ากันเลยแหละในการขับรถเนี่ย คุณนัทก็เลยตัดช่วงน้อยแต่พอตัวอีก4 ปีเราก็ไม่สอนแล้วไง มือใหม่ที่เหลือก็ต้องฟันฝ่านะคะเห็นไหมคันสีขาวก็รอจะจ่อออกมาแต่ถ้าเขายังไม่ข้ามเลนเข้ามาเราค่อยๆไปค่ะ แต่ดูระยะห่างของตัวเองด้วยนะไม่ใช่จะบีบแต่เบรกไว้แต่เบรกไว้ นี่เขาจะเลี้ยวเข้าตรงนี้ค่ะแต่เบรกไว้นะ แล้วปล่อยเบรกน้อยๆค่ะไม่ต้องเร่งเยอะ
เขาไปเลย
มีผู้ติดตามด้วยนะคะแล้วทางนี้เลี้ยวอีกทางก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วค่ะ ใช่แถวนี้เป็นอย่างนี้ค่ะอยากเลี้ยวเลี้ยวเลย
เพราะว่าเขาเลี้ยวไม่รอเลยอะ
ไม่รอค่ะแล้วไม่สนใจด้วยว่ามอเตอร์ไซค์เลนซ้ายจะมาเร็วมาช้าฉันก็จะตัดก็ฉันจะเข้าบ้านอ่ะ ชนก็ไม่กลัวเพราะรถมีประกัน แล้วถามว่าชนมอเตอร์ไซค์ชนฉันฉันเจ็บไหมไม่เจ็บฉันอยู่ในรถ
เออเออ
เห็นไหมป้ายแดงจอดห่างเกิน25 เซนดูกีดขวางคนอื่นไหม นี่ยังไงล่ะ เห็นไหมกระบะก็เริ่มล้ำมาแล้วแล้วก็ชะลออย่างเงี้ยค่ะแล้วมองตรงอย่าไปมองกระบะนะคะ
อันนั้นเขาทิ่ม
เนี่ยถ้าเขานิ่งเราก็อ้อมเขาออกไปนิดนึงค่ะแล้วมองคันสีขาวไว้แล้วไปช้าๆไม่ต้องเร่งหนีเขาค่ะแล้วมองแค่คันสีขาวไว้ เราจะนิ่งบนถนนจริงไม่ได้ถ้าเขาไม่กล้าออกมาเห็นไหมคันสีดำรอที่จะเลี้ยวตัดหน้าเรามีช่องว่างขนาดนี้เขาตัดหน้าแน่นอนแล้วก็ไปช้ากว่านี้หน่อยค่ะยกคันเร่งไปซื้อเวลา พอเขาตัดหน้าเราจะได้ไม่ตกใจมาก นี่ก็ต้องรอคันนี้ออกมาอีกแล้วดูว่าผู้ติดตามเขาเลี้ยวตามเขาไหมนะฮะ ถ้าทุกอย่างเคลียร์แล้วก็มองไกลมองคันสีขาวเหมือนเดิม เราโชคดีแค่ไหนที่อยู่หมู่บ้านที่มันไม่ได้หนาแน่นมากมายวุ่นวายขนาดนี้
ตอนเย็นวุ่นวายอยู่
เพราะฉะนั้นไม่ควรจะมาจอยกับเขาช่วงนั้นนะจนกว่าเราจะขับเก่งแล้วก็มองรถได้ทั่วๆก่อน
อืม
ฝึกขับแรกๆคุณน่าอยากให้ฝึกขับแบบช่วงวันหยุดก็ได้6 โมงเช้าควรจะออกมาฝึกเลยมันก็จะ
ค่ะ
feel เหมือนเทียนทะเลที่เราไปค่ะรถน้อยแต่ได้ใช้ถนนเต็มที่อย่างเงี้ย ข้างหน้าแหละค่ะที่เราจะเจอถนนพระรามสองแล้วนะคะนักเรียนอย่าไปมองมนุษย์นะคะ มองตรงๆไปค่ะ ห้ามรอคันเร่งเผื่อเขารองเท้าพลิกนู่นนี่นั่นมาคุณลุงจะเปิดประตูรถไหม
ค่ะ
หรือว่าเขารอเราก่อนเขาเป็นคนมีมารยาทเขากลัวเราตกใจ แล้วปล่อยเบรกมองซ้ายด้วยมองตรงไหม
ทิมออกมาเลยกลัวออกมา
ที่นี่เป็นอย่างนี้แหละแต่มันก็ค่อยไปอย่างเงี้ยได้เขาจะทิ่มมาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหยุดนะคะ อันนี้อย่าเร่งเยอะเดี๋ยวโค้งไม่ทันนะคะแล้วมองไกลไว้ อย่าเกินเส้นเหลืองอย่าเกินเส้นขาวค่ะหาท้ายคันหน้าให้เจอถ้ารถจะนิ่งปล่อยเบรกขึ้นมาหน่อยนึง ระวังรถบรรทุกคันนี้ด้วยนะคะเราก็ไปเลนขวาสุดทางเราจะเลี้ยวซ้ายกันนะคะ
อันนี้เขาน่าจะไป
อย่าไปสนใจเขาค่ะสนใจแค่เลนตัวเองแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะแล้วเข้าเลนซ้ายให้ได้ จะทำให้เราเลี้ยวง่าย แล้วแตะเบรกชะลอไว้นะแล้วอาศัยช่วงจังหวะที่มีรถเลี้ยวเข้าซอยค่ะแล้วสังเกตว่าซ้ายเนี่ยมีรถจอดขวางไหมนะถ้าขวางก็ต้องอ้อมขึ้นไปอีกค่ะ
อืมใช่
แล้วก็ดูซ้ายไกลๆก็อ้อมไปหาพี่แท็กซี่แล้วก็ปล่อยเบรกขึ้นมาอย่าเพิ่งหมุนเยอะค่ะปล่อยเบรกขึ้นมาก่อน แล้วดูข้างหลังเขาก็เลี้ยวโอเคเราก็เลี้ยวขึ้นไปอีกเลนนึง แค่นี้พอไม่ต้องหมุนเยอะค่ะต้อง
มีมอไซค์
แล้วก็ปล่อยเบรกขึ้นมาเติมคันเร่งเบาๆอย่าไปมองคันขาวนี่นะ แล้วคือล้อให้ตรงกับล็อกกลางเราเนี่ยค่ะมองไกลไปข้างหน้ามองแค่ล็อกกลางไว้แล้วใช้คันเร่งเบาๆเปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะเราต้องการขวาอีกเลนนึงไปได้ไหม
ไปได้
เบี่ยงแล้วมองไกลค่ะตัดสินใจไปแล้วไปเลย
แต่ว่ามีรถ
<laughs> ไปเลยตัดสินใจแรกถูกแล้วไม่ต้องเร่งเยอะไม่ต้องเร่งเยอะเราบังเขาไว้ก็เร่งไม่ได้แล้วค่ะแล้วปิดไฟเลี้ยวค่ะระวังทางนู้นเข้ามาร่วมเลยนะเห็นลูกศรตรงพื้นไหม
ค่ะ
เดี๋ยวอยู่เลนนี้ค่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นสะพานกลับรถแล้ว เนี่ยถ้ารู้สึกว่าเขามาใกล้ยกคันเร่งแค่นั้นพอเขาตัดจบแล้วให้เขาไปสู้กันเองแล้วก็มองแค่เลนตัวเองนะคะแต่ถ้าทุกคนขับตามป้ายที่บอกแค่40 กิโลเมตรมันจะไม่วุ่นวายขนาดนี้ แล้วก็แนบขวาไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยเกาะเส้นขาวด้านขวาไปยาวๆเลยแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาเห็นไหมเลนกลับรถอยู่ขวาสุด มอเตอร์ไซค์ย้อนศรบนสะพานอย่าไปมองเขาเราขึ้นสะพานไปเลยค่ะ แล้วปิดไฟเลี้ยวค่ะ
เขากำลังงงนึกว่าแบบทางนี้มันไม่ใช่ทางขึ้นสะพาน
เห็นไหมเราเป็นคนถูกแต่เราก็งง
งง
<laughs> เราก็มองไกลไปข้างหน้านะคะ แล้วเขาย้อนข้างบนด้วยนะอย่าไปมองเขาตอนเขาย้อนกันข้างบนนะคะไม่งั้นเราจะชนเขาเลย
งงเลยค่ะ เขาย้อนมาจากข้างนู้นเลยเหรอ
ฝั่งนู้นเลยค่ะ
โอ้ ทำได้ไง
เปิดโลกไงเปิดโลก
เออ
แล้วก็ห้ามนิ่งบนถนนจริงนะตอนโค้งต้องหาทางออกนะคะ เพราะแถวนี้ไม่มีใครให้ทางแน่นอนแต่ต้อง standby ที่เบรกนะคะ
อันนี้เราต้องชะลอ
ใช่ค่ะต้องแตะเบรกไว้ค่ะเนี่ยแตะเบรกให้รู้สึกว่ารถช้าลงค่ะ แตะลงไปอีกนะคะแล้วปล่อยเบรกขึ้นมาน้อยๆค่ะแล้วมองตรงมองขวาไกลเขาค่อยใช้แล้วค้างมือไว้ก่อนแล้วเร่งเบาๆค่ะมองตรงมองขวาถ้ามันโค้งได้พวงมาลัยไม่ต้องเพิ่มเลยถ้ารู้สึกชิดทางไหนปรับออกมาค่ะ แล้วมองปลายทางไว้แล้วยกคันเร่งก่อนว่าเป็นทางลงเผื่อกลับมาไม่ทัน แล้วเร่งเบาๆค่ะแล้วมองไกลไปฝั่งซ้ายตรงนู้นเลยค่ะเมื่อไหร่จะกลับไปเรียนนู้นนะ
ใช้ชิดไป
เพราะเราไม่ move on จาก barrier นะคะ เดี๋ยวเลนเรามันจะเป็นทางตันนะคะเราก็จะต้องเข้าซ้ายไปให้ได้นะคะ แล้วก็แนบซ้ายไว้นะคะแต่ต้องมองรถในกระจกก่อนนะ
เข้าซ้าย
ห้ามแตะเบรกนะคะเติมคันเร่งไปเรื่อยๆค่ะเลนที่ติดกับเราไปได้ไหมตอนนี้หนึ่งเลน
อันนี้ควรชะลอไม่ควร
ไปได้ไหมคะได้แล้วเบี่ยงเลยค่ะเบี่ยงแล้วมองหน้ามองคันเหลืองไว้อย่าไปมองคันขาวกันนั่นน่ะ
ไปได้
ข้ามไปเลยค่ะแล้วมองข้างหน้าไว้ แล้วปิดไฟเลี้ยวค่ะ โอเค เรามองตรงไว้นะคะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายซ้ายอีกเลนนึงไปได้ไหมคะตอนนี้ แล้วเลนเราไปต่อได้ไหม
ไม่ได้
ไปได้ไหมตอนนี้ เบี่ยงมาปุ๊บแล้วก็ถอนคันเร่งเข้าไปค่ะเพราะคันนี้ก็แตะเบรกแล้ว
ไปได้
แล้วปิดไฟเลี้ยวค่ะ นี่เราจะขับคู่ขนานนี้ไปเลยแล้วก็มองกระบะตู้ทึบไว้ค่ะ
ปกติคือไม่ควรเบรกถอนคันเร่งเอาอย่างเงี้ย
ใช่ถอนคันเร่งออกก่อนแต่ถ้ามันกระชั้นชิดจริงๆค่อยแตะเบรกบางๆได้เพราะการที่เราถอนคันเร่งเราเตือนคันหลังว่าเฮ้ยฉันเริ่มช้าลงอยู่ต้องระวังแล้วนะแต่การที่เราเบรกไปเลยค่ะคันหลังไม่คิดว่าเราจะเบรก
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเสยท้ายเราได้
แต่ถ้าถอนคันเร่งเขาไม่เห็นว่าเราตูดเริ่มแดงหรือเปล่า
แต่ก็เห็นระยะห่างได้ค่ะระวังคันนี้มันปาดเรามานะเนี่ยเขาเล่นเกมลับสมองค่ะปาดปุ๊บปาดปั๊บอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้เราเบรกเร็วเราเบรกหนักไปแต่กลับมาที่เบรกถูกแล้วนะคะต้องกดเบรกเบากว่านี้อีกนิดนึงนะคะ
โอเค ค่ะ
แต่นี่แหละเหมือนเราเพิ่งชงกาแฟใหม่ๆอะค่ะมันยังไม่กลมกล่อมหรอก ระวังคันนี้เอาท้ายมาโดนเราอีกนะคะก็เว้นช่องไว้หนึ่งคันแทรกได้เสมอแล้วเราจะสบายใจ เนี่ยยกคันเร่งเลยค่ะเพราะคันนั้นยังจอดไม่เสร็จแต่นี่ต้องเบียดแล้วแน่ ไม่มีใครใช้เบรกบ้านเราให้เราคิดอย่างนี้เลยท้ายใครไม่เคยแดงต่อให้ข้างหน้าเกือบจะชน เหมือนเราไปเจอป้าซาเล้งไงฮะเราก็ไม่ค่อยอยากจะเบรกนะฮะ
ค่ะ เริ่มตูดแดง
นะเรา แล้วก็ดูระยะห่างยังมีไหมถ้ายังมีลองถอนเท้าจากคันเร่งก่อนนะคะ เนี่ยข้างหน้าการจราจรจะเริ่มชะลอตัวและก็จะได้ฝึกการชะลอรถนะคะ
อันนี้ยังไปเลนนี้ได้อยู่
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปเลนนี้เรื่อยๆเลย ห้ามออกนอกเส้นนอกเลนตัวเองนะคะเนี่ยตรงนี้มีสะพานลอยแล้วมีปากซอยหรือเปล่าไม่รู้ถ้ารถออกมารถบรรทุกบังเป็นคันๆเราก็มองไม่เห็นนะคะ เราก็หาเพื่อนบ้านได้ดีแล้วมีปืน